เห็นไอพินพี่ไอพินไม่รอหนู
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
Porjai family
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง porjai family
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่ iconsiam ค่ะ
ค่ะเราอยู่ตรง kid's zone ชั้นห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้หนูหนูสามคนจะมาเล่นเครื่องเล่นในนี้กันใช่ไหมคะสไลเดอร์พวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี้มีน้องอาพินมาอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะปล่อยให้เด็กๆไปเล่นโอ้พอพอเพลินพอเพลินพอเพลินล้มเลยโดนชน กิ้งเลย อ่า โอเคไปเลยค่ะไปเล่นเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม สนามใส่เล่นนะคะ
สไลเดอร์ที่ไอ
ตอนนี้กับพอใจอ่ะกับใครไม่รู้พี่พินไม่รู้อ่ะพี่พินเป็น
ห้าง iconsiam ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่พินชอบพอใจกันหมดเลยค่ะ
อ่า
ไปดูพี่พินกันค่ะ
อ่า
ตอนแรกแอบอยู่ตรงนั้น
พอเพลินคะออกมาก่อนลูก เอามาเพลินขึ้นไปนั่งเลย ดูพี่พอใจอยู่นู่นนะ โอ้ยระวังระวังลูก พอเพลินครับไปสไลเดอร์เร็ว พอเพลินครับไปสไลเดอร์ก่อนเร็ว ไป เอาหมุนให้พี่เขาเหรอ มาเร็วเร็ว อ่า ไปตรงไหนลูก แล้วไปแล้วไปแล้วพอเพลินวิ่งไปแล้ว พอเพลินคะ สไลเดอร์อีกรอบเหรอคะ
ไม่แรงว่ะ
อ๋อมันไม่แรงใช่ไหม อ่าดูดู อ่าไหลลงมาเลยค่ะ
ก็กดออก
อืม
ดัด
แหมสงสัยจะเล่นแต่อย่าตัวนี้แหละค่ะ เอาไหลมาค่ะกอดอก เออไปตัวอื่นมั่งตัวอื่นมั่ง อ่าพอเพลินคะ โอ้โห
กระดิ่งเลย
สะดิ้งเลย <laughs> เราเรียกว่ากระเด้งหรือไม่สะดิ้ง โอ้ไปตัวอื่นไปตัวอื่นเร็ว โอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ปาวิ่งไม่ทันแล้ว
เล่นสไลเดอร์นมกันไหมคะพี่รอพัก
อ่าไปเร็ว จีจี้พาน้องไปเล่นสไลเดอร์เร็ว เล่นสไลเดอร์สีแดงเร็ว
พอใจ
อ่ะดูจีจี้ดูจีจี้
ทำไมไม่รอพอเพลิน
เอา
พี่ไม่เห็นไอพินพี่ไอพินไม่รอหนู
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ อันนู้นไปในจีจี้ไปนู้นแล้วลูก <laughs> เอา มาแล้วมานี่แล้ว
ใช่ไหมโอ้โหใต้ดินค่ะ
อืม ได้พอใจ
เดี๋ยวเราพาไปมุดตรงนั้นกันไหมคะ
ตรงไหนคะ
ตรงนู้นค่ะ
ไปพอใจพอเพลินจีจี้พาไปนู้นแล้วลูกเร็ว มาเร็ว จีจี้ไปนู้นแล้ว หนูไม่เล่นสไลเดอร์สีแดงมั่งเหรอคะ ผมอ่า เอาเร็วเร็ว โอ้วิ่งไปวิ่งมาป้าเหนื่อยแล้วเนี่ย เอา เอาสไลด์เลยค่ะโอ้โอ้
ไม่รอ
ไม่เป็นไรลูก พอเพลินคะเล่นชิงช้าไหมชิงช้า นี่เร็วพอเพลินทางนี้ลูก อันนี้นี่ชิงช้าเนี่ยสีเขียวเนี่ย มาป้าโยกให้เอาเร็วเร็วเร็ว นี่นี่นี่อันนี้ลูก โอ้โอ้
แปะ แปะ
อ่านั่งเลยค่ะนั่งเลยลูกนั่งนั่ง ไม่ใช่เออนั่งนั่งบนนี้นั่งบนนี้ลูก <laughs> นั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งลงนั่งลงค่ะ เออ อืม ป๋าโยกให้ป๋าโยกให้ นั่งดีๆค่ะเออป๋าโยกเบาๆลูกจับไว้จับไว้ค่ะ <laughs> กลัวเหรอคะ โอ้อ่า อ่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
<laughs> ปีนไหมปีนไหม นี่นี่นี่มาปีนตรงนี้ลูกปีนตรงนี้ นี่นี่ไปตรงนู้นดีกว่านู่นนู่น เนี่ยตะข่ายเนี่ยตะข่ายนี่ยังไม่เล่นเลย เอาเนี่ยไหมพอเพลิน
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนอะ
พี่พิน
ไม่รู้อะค่ะพี่เพนอยู่บนอยู่แถวนี้แหละ พอเพลินเอ้า
พี่พินไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะ <laughs> เหนื่อยวิ่งตามเหนื่อยใช่ไหม เนี่ยพี่อภินขึ้นไปแล้วลูก เร็วขึ้นตรงนี้เร็ว เร็ว นี่ไงพี่อภินอยู่นี่ไง โอ้ อุ้ย
มันหนี จะหนีพี่พินแล้ว
อืม
พี่พินเนี่ยสั่น พี่พินมันสั่นน่ะไม่รอพอเพลเลย
พอเพลินบ่นอะไรอะคะ
พี่พี่พินกับเพล
อยู่ไปอยู่ตรงกลางเลยไปอยู่ตรงกลางเลย
พี่พินไม่รอพอเพลเลยอ่ะ
เหรอคะ
หนูกดพี่พินแล้ว
วาย
ไม่อยากให้พินเล่นกับหนูแล้ว
ทำไมอะทำไมต้องโกรธด้วยอะ
พี่พิน
พี่อภินไม่รอหนูใช่ไหมคะ
หนูโกรธแล้ว
เอาเหรอ ดูพอเพลินเดิน ตูดบิดเลย ไหลมาเลยไหลมาเลยค่ะ
ไม่อยากแล้ว พินแล้ว
อ้าว
เล่นกับปากก็ได้ พี่พิน ไม่ต้องให้พี่พินอ่ะ ถ่ายคลิปก็ได้
โอ้
หนูกดพี่พินแล้ว
อ่ะ ตามถ่ายต่อไง
พี่พินไม่รอ
เอาเหรอคะ
ใช่พอใจจะไม่รอ
อืม
โกรธแล้ว
จีจีเนี่ยจีจีวิ่งมาแล้วจีจีวิ่งมาแล้ว ดูไง เร็วเร็ว ป๊าป๊าไปถ่ายจีจีบ้างนะ เร็ว น้องโมโหแล้วน้องบอกน้องโกรธแล้วไม่รอน้องเลย
รอ ก็โหอย่างนี้ต้องไปง้อเขาแล้วค่ะ
เฮ้ย จีจี วิ่งไปแล้ววิ่งแล้ว มาดูดิปีนได้ไหมปีนได้ไหมดูว่าเพลินปีนได้ไหม
เฮ้ยคนบินได้เหรอ คนบินได้
โอ้เก่งไหมล่ะน้องเก่งไหมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเลยหนูไปเบียดน้องหล่นน่ะ
ไม่ได้เบียด
เอาใหม่เอาใหม่ปีนใหม่ปีนใหม่เลย ปีนใหม่ปีนใหม่เลย <laughs> ตกใจตกใจก็ตกใจ เอาป๊าป๊าดันก้น เอาเออ <laughs> อ่ะไหลเร็วไหลเลย สไลด์ลงมาค่ะ อืมอุ้ย พอเพลินครับไปปีนข้างหลังปีนข้างหลังลูก พอเพลินปีนได้ไหมคะ ไปแล้วไปแล้ว
ใครเป็นพอเพลินโอ้
เอาจีจี
เอาคนไปเล่นนี้กันไหมพี่น้ำพีไปไหน
จีจีเอาน้องมาด้วย อ่า อ่าน้องอภิน นี่พี่พอใจกับน้องมาเปิดเข้ามาใน รถตะข่ายนะครับ น้องเหนื่อยด้วยน้องเหงื่อเต็มเลยอ่ะ ออกเหรอ อะไร
ส่วนวันนี้นะคะจีกับคุณนะคะก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บายด้วยกันคลิปบ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย